ร้อยเอ็ดปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงปี 2568 วันที่ 27 สิงหาคม 2568 เวลา 10:30 น.ที่แหล่งน้ำหนองโซ่งหมู่ 4 ตำบลโหรา อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนางอัชรา ราชบุรีรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 โดยมีนายจามินวัฒน์พิลาศเอมอน ประมงจังหวัดร้อยเอ็ดนายอำเภออาจสามารถ หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกทั้งยังมุ่งเน้นการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์ส่งเสริมการสร้างรายได้และความมั่นคงทางอาหารแก่ประชาชน รวมทั้งปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้แก่เยาวชนและคนในพื้นที่ พันธุ์สัตว์น้ำที่ปล่อยในครั้งนี้ประกอบด้วยพันธุ์ปลาน้ำจืดที่เหมาะสมกับระบบนิเวศในท้องถิ่นเช่นปลาตะเพียนปลานิลและปลาแก้มช้ำรวมจำนวนกว่า 200,000 ตัวบรรยากาศในงานเป็นไปด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างคึกคัก เพื่อร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่อย่างยั่งยืน ศูนย์ข่าวจังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน จากอิทธิพลของพายุที่ทำให้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันในพื้นที่ภาคเหนือ ส่งผลให้น้ำป่าจากจังหวัดแพร่ไหลหลากลงสู่คลองแม่พร่องในอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์โดยได้พัดพากิ่งไม้และขยะจำนวนมากมากองรวมกันบริเวณคลองหน้าด่าน หมู่ที่ 6 ตำบลแม่โพนทำให้ทางระบายน้ำถูกอุดตัน และน้ำไม่สามารถไหลผ่านได้สะดวก ชาวบ้านในพื้นที่จึงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดตลอดคืนเพราะเกรงว่าน้ำจะท่วมเข้าบ้านเรือนและสวนผลไม้ ด้วยความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นชาวบ้านจึงรวมตัวกันเพื่อหาทางนำขยะและเศษไม้ออก โดยได้รับความช่วยเหลือจากจ่าสิบเอกธวัชชัยกาวิละ หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในชื่อจวัดลูกชาวสวน อดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลหัวดงซึ่งได้นำรถแมคโครส่วนตัวมาช่วยตักเศษขยะ และท่อนไม้ที่อุดตันออกจนน้ำสามารถระบายได้สะดวก สร้างความโล่งใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าปกติแล้วคลองแม่พร่องเป็นคลองที่รับน้ำจากจังหวัดแพร่ผ่านหลายตำบลของอำเภอลับแลและจะไหลลงสู่บึงไม้ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของจังหวัดอุตรดิตถ์แต่เมื่อมีขยะมาอุดตันก็ทำให้ชาวบ้านต้องเผชิญกับความเสี่ยงน้ำท่วมสวนทุเรียน ลองกองและลางสาดทั้งนี้ชาวบ้านยังได้มีการเก็บของขึ้นที่สูงเพื่อเตรียมรับมือน้ำท่วมฉับพลันอีกด้วย ชาวบ้านยังกล่าวเพิ่มเติมว่าแม้จะยังไม่ได้แจ้งเรื่องไปยังองค์การบริหารส่วนตำบล แม่พวนเนื่องจากเจ้าหน้าที่ต้องดูแลหลายพื้นที่แต่ก็รู้สึกขอบคุณและซึ้งใจในความช่วยเหลือของจ่าวัดลูกชาวสวนที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที นาคาคเลิศรำรายงาน